คุณรู้ไหม เสียงเพลงสุดท้ายที่คุณได้ยินก่อนลมหายใจจะแผ่วเบา อาจไม่ใช่แค่ท่วงทำนองที่เลือนหายไปกับอากาศธาตุ แต่มันอาจเป็นดนตรีนำทางจิตวิญญาณของคุณ สู่ภพภูมิใหม่ที่ถูกกำหนดด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย และความตั้งใจดีที่คุณได้บรรเลงไว้ตลอดชีวิต เคยไหม ที่คุณคิดว่าความดีงามเล็กๆ น้อยๆ ที่คุณทำจะไม่มีวันถูกจดจำหรือจะไม่มีผลอะไรในโลกอันกว้างใหญ่นี้ แต่ข้าผู้เป็นยมทูตที่มีอายุยืนยาวกว่า 265,600 ปี ได้เห็นมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ว่าแม้แต่เสียงกระซิบแห่งเมตตาเพียงครั้งเดียว ก็สามารถแปรเปลี่ยนเส้นทางของดวงจิตจากหุบเหวนรก ให้กลับกลายไปสู่สวงสวรรค์อันบริสุทธิ์ได้ คุณคิดว่าจะเป็นอย่างไร หากชีวิตทั้งชีวิตของคุณได้อุทิศให้กับความงดงามบางอย่าง และความงดงามนั้นเองที่ได้กลายเป็นสะพานเชื่อมคุณไปสู่การเริ่มต้นใหม่ ที่หอมหวานกว่าที่เคยฝัน ข้าได้เห็นเหตุการณ์เช่นนี้ด้วยตาตัวเองมาแล้ว ครั้งหนึ่ง ในวันอาทิตย์ที่แสงตะวันทอประกายอ่อนโยนยามบ่าย ณโลกมนุษย์ในวันนั้น ข้าไม่ได้อยู่ในรูปลักษณ์ยมทูตอันน่าเกรงขาม ที่มีผิวกายเขียวคล้ำ ถือหอกและบ่วงบาศ แต่อยู่ในร่างที่เปล่งประกายอ่อนโยน ในอาภรณ์สีขาวบริสุทธิ์สะพรั่งดุจดอกบัวแรกแย้ม ทว่าแฝงไว้ด้วยความหนักแน่นของกาลเวลาที่ผ่านไปนับไม่ถ้วน แสงทองนวลอาบทั่วร่าง ข้ารู้สึกถึงลมฤดูร้อนที่พัดเอื่อย แบกกลิ่นหอมของดอกพุธที่บานสะพรั่งจากโลกมนุษย์ ลอยขึ้นมาที่ประทับของข้า ในห้วงภวังค์อันสงบนิ่งของข้า ณ ป่าหิมพานต์ที่เบื้องล่างมีลำธารใสไหลริน เสียงระฆังเงินเล็กๆ ที่แขวนอยู่ปลายยอดไม้สั่นไหว บอกถึงคำสั่งจากพญายมราชที่ส่งตรงมาถึงจิต ข้าจะต้องไปรับดวงวิญญาณของผู้หนึ่ง ผู้ซึ่งมีบุญญานุภาพบริสุทธิ์พอที่จะไปเกิดในเทวภูมิ ข้าจะไปเพียงลำพัง ไม่ต้องมีผู้ใดตามไปสมทบ เพราะดวงจิตเช่นนี้ย่อมไม่จำเป็นต้องใช้กำลังใด ๆ ในการนำทาง ข้าเพียงต้องเป็นผู้ส่งสารและนำทางด้วยเมตตา แสงแดดยามบ่ายสาดส่องลงมายังเรือนไม้เก่าๆหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นที่อยู่ของดวงวิญญาณที่ข้าต้องไปรับ เธอผู้นั้นชื่อครูแก้ว วัยเพียง 33 ปี อาจารย์สอนดนตรีไทยผู้เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์และจิตใจอันประเสริฐ ตลอดชีวิตของเธออุทิศให้กับการสอนดนตรีไทย โดยเฉพาะขิม เธอไม่เคยเก็บเล่าเรียนกับลูกศิษย์ที่ขาดแคลน ไม่เคยบ่นถึงความเหนื่อยล้า ไม่เคยท้อแท้กับการพยายามรักษาศิลปะอันงดงามนี้ไว้ และแม้ในวาระสุดท้ายของชีวิต มะเร็งเม็ดเลือดขาวได้กัดกินร่างกายเธอจนบอบช้ำ ทว่าจิตใจของเธอกลับสงบนิ่งราวกับผิวน้ำในวันไร้ลม ครูแก้วไม่ได้ตายด้วยกรรมชั่วใด หากแต่เป็นการสิ้นอายุไขตามกรรมเก่าที่เคยสะสมมา และเป็นเวลาที่บุญใหม่ได้สุกงอมเต็มที่ วันนั้นเป็นวันอาทิตย์ที่สดใส แสงแดดยามบ่ายสีทองสาดส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้องนอนที่เรียบง่ายของเธอ แสงนั้นอบอุ่นและนุ่มนวลราวกับโอบกอดเธอไว้ ลมพัดเอื่อยๆแบกกลิ่นดอกไม้ป่าเข้ามาในห้อง เสียงจิ้งหรีดเรไรที่ร้องขับกล่อมอยู่นอกหน้าต่าง เป็นดนตรีธรรมชาติบทสุดท้ายที่เธอได้ยิน ครูแก้วกอดขิมตัวโปรดแนบบก นิ้วเรียวยาวที่เคยบรรเลงเพลงอันไพเราะ ค่อยๆไร้เรี่ยวแรง ดวงตาของเธอปิดลงอย่างแผ่วเบา พร้อมรอยยิ้มบางบนใบหน้า ในขณะนั้น จิตของเธอสงบนิ่ง และผูกติดอยู่กับเสียงขิมที่เธอกำลังจินตนาการถึง เสียงเพลงที่เธอบรรเลงเพื่อลูกศิษย์ทุกคน เพื่อเผยแพร่ความงดงามของศิลปะไทย นี่คือจุติจิตของเธอ จิตที่บริสุทธิ์และผ่องใส เต็มไปด้วยเมตตาและศิลปะ เมื่อร่างของครูแก้วแน่นนิ่งลง ข้าได้ปรากฏกายขึ้นในห้องนั้น แสงทองนวลเรืองรองจากกายข้าส่องสว่างไปทั่วบริเวณ ครูแก้วหลุดออกจากร่างของเธออย่างง่ายดาย เธอไม่ได้ตกใจหรือหวาดกลัว ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความสงสัยเล็กน้อย และรอยยิ้มที่ยังคงประดับอยู่ เธอเห็นข้าในรูปลักษณ์ของเทวดาผู้สง่างาม
ท่านคือ เธอพยายามจะเอ่ยปาก แต่ไม่มีเสียงใดๆออกมา ข้าเพียงยิ้มตอบและใช้จิตสื่อสารกับเธอ ถึงเวลาแล้วที่ดวงจิตอันบริสุทธิ์ของเจ้าจะได้เดินทางสู่ภพภูมิที่เหมาะสม ข้าชี้ไปยังขิมที่เธอกอดไว้ บุญกรรมที่เจ้าได้สร้างจากการอุทิศตนให้ดนตรี และความเมตตาที่เจ้ามีให้แก่สรรพสัตว์และเพื่อนมนุษย์ จะเป็นแสงสว่างนำทางเจ้า เธอพยักหน้าอย่างเข้าใจ และมองไปยังร่างของตนเองอย่างปราศจากความอาลัย ราวกับเปลือกหอยที่ถูกทิ้งไว้บนหาดทราย เธอเห็นวิญญาณดวงอื่น ๆ ที่ลอยอยู่รอบ ๆ บ้าน บางดวงก็เป็นลูกศิษย์ที่เคยจากไปแล้ว บางดวงก็เป็นคนรู้จักที่เธอเคยสอนดนตรีให้ พวกเขาไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่ยิ้มและพยักหน้าให้ครูแก้วเหมือนเป็นการอวยพร เธอหันกลับมาหาข้าด้วยแววตาที่สงบนิ่ง ข้าพยักหน้าตอบ แล้วเริ่มบรรเลงเพลงทิพย์จากพิณเงินที่ปรากฏขึ้นในมือข้า เสียงพิณกังวานใสจับใจ อ่อนหวานและไพเราะเกินกว่าดนตรีใดบนโลกมนุษย์จะเคยบรรเลงมา เสียงเพลงนั้นสอดประสานกับเสียงลม เสียงจิ้งหรีดที่ยังคนขับขานอยู่นอกหน้าต่าง พาจิตวิญญาณของครูแก้วให้ลอยล่องตามอย่างง่ายดาย ทางที่เราเดินทางไปไม่ใช่เส้นทางมืดมิดหรืออ้างว้าง หากแต่เป็นเส้นทางที่ทอดยาวผ่านหมู่แมกไม้อันเขียวชอุ่มชั่วนิรันดร์ แสงสว่างนวลตาจากสวรรค์นทินสาดส่องลงมาเป็นสาย คล้ายกับละอองดาวที่โปรยปรายลงมาสู่พื้นดินเบื้องล่าง ต้นไม้ที่ข้าพาครูแก้วผ่านนั้น ไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดา แต่เป็นต้นไม้ทิพย์ที่มีดอกไม้บานสะพรั่งตลอดกาล ดอกไม้แต่ละดอกเปล่งประกายสีรุ้ง ระยิบระยับราวกับเพชรนิลจินดา ใบไม้เป็นสีทองอร่ามเรืองรอง สั่นไหวตามสายลมที่พัดอุ่ยๆ ก่อให้เกิดเสียงดนตรีอันไพเราะจับใจ ราวกับกำลังบรรเลงเพลงต้อนรับการมาของดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ แสงแดดที่ส่องลงมานั้นไม่ร้อน แต่กลับอบอุ่น และเต็มไปด้วยพลังงานแห่งความสงบสุข สายลมพัดโชยมาต้องผิวกายทำให้รู้สึกสดชื่นและเบาสบาย ราวกับกำลังล่องลอยอยู่เหนือเมฆ ครูแก้วมองทิวทัศน์รอบกายด้วยความตื่นตาตื่นใจ ใบหน้าของเธอเปื้องรอยยิ้มอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เธอสัมผัสได้ถึงความบริสุทธิ์ของธรรมชาติที่นี่ ความรู้สึกที่โอบกอดเธอไว้คือความสุขสงบอย่างแท้จริง ข้ายังคงบรรเลงเพลงทิพย์นำทางไปเรื่อยๆ บทเพลงนั้นกล่อมเกลาจิตใจของเธอให้ยิ่งสงบนิ่งและผ่องใสขึ้นไปอีกขั้น ราวกับกำลังชำระล้างสิ่งเจือปนสุดท้ายออกจากจิตวิญญาณของเธอ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่เมื่อเราเดินทางมาถึงปรโลก แต่ไม่ใช่ปรโลกที่เต็มไปด้วยความมืดมิดและเสียงครวญคราง หากแต่เป็นดินแดนที่งดงามราวภาพวาด แสงสีทองเรืองรองอาบทั่วบริเวณ ดุจอาทิตย์อุทัยนับพันดวงรวมกัน ณ ที่แห่งนั้นมีบัลลังก์แก้วมณีอันวิจิตรการตาประดิษฐานอยู่เบื้องหน้า และพญายมราชประทับอยู่ณที่นั้น ไม่ได้มาในรูปลักษณ์น่าเกรงขาม แต่เป็นร่างที่สงบนิ่งและเปี่ยมด้วยเมตตา แววตาของท่านเต็มไปด้วยความเข้าใจในสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีกระดานบัญชีกรรม ไม่มีเสียงกัมปนาทแต่มีเพียงความจริงที่ปรากฏขึ้นในมิติแห่งจิต ท่านมองมาที่ครูแก้วและยิ้มอย่างอ่อนโยน ดวงจิตอันบริสุทธิ์เอ๋ย ชีวิตของเจ้าได้สร้างบุญอันยิ่งใหญ่ไว้ ด้วยการอุทิศตนให้แก่ศิลปะแห่งเสียงเพลง ความอดทน ความเมตตา และความเสียสละของเจ้า ได้ส่องสว่างนำทางให้แก่ผู้คนมากมาย จิตของเจ้าผูกพันกับเสียงดนตรี ความไพเราะอันเป็นทิพย์ และความปรารถนาที่จะถ่ายทอดความงดงามเหล่านี้ให้คงอยู่สืบไป พญายมราชกล่าวด้วยสุรเสียงอันนุ่มนวลแต่ก้องกังวานไปทั่วบริเวณ ด้วยอานิสงส์แห่งกุศลกรรมอันยิ่งใหญ่นี้ เจ้าจะได้ไปจุติณภพภูมิอันเหมาะสม ดินแดนที่เจ้าจะได้บรรเลงเพลงทิพย์ต่อไปชั่วนิรันดร์ไม่มีบทลงโทษใด ๆ มีเพียงการรับรองในผลบุญที่ครูแก้วได้ก่อไว้ ซึ่งได้สุกงอมเต็มที่แล้ว กาลเวลาในภพภูมิแห่งนั้นไม่ได้ยาวนานจนความทรงจำเลือนหายไปเหมือนดวงจิตที่ไปเกิดในเดรัจฉานภูมิ แต่กลับเป็นช่วงเวลาแห่งการหล่อหลอมจิตวิญญาณให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นไป ความทรงจำของครูแก้วเกี่ยวกับชีวิตบนโลกมนุษย์ยังคงอยู่ แต่เป็นความทรงจำที่ปราศจากความเศร้าโศกหรือความทุกข์ใด ๆ เหลือเพียงความสุข ความเมตตา และความรักในดนตรีที่ยังคงประทับแน่นอยู่ในจิตของเธอ นี่ไม่ใช่การลืมเลือน แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันในภพภูมิใหม่ และเตรียมพร้อมที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามต่อไป การกลับมาเกิดเป็นมนุษย์นั้น ยากยิ่งกว่าการงมเข็มในมหาสมุทร ดังที่พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบไว้ว่า ยากยิ่งกว่าเต่าตาบอดที่ลอยคออยู่ในมหาสมุทรแล้วจะโผล่ขึ้นมาตรงห่วงไม้ที่ลอยอยู่พอดี เหตุเพราะจิตของมนุษย์ส่วนใหญ่ยังแปดเปื้อนด้วยกิเลสทั้งปวง ยังขาดศีล ยังขาดสมาธิ และปัญญายังไม่เพียงพอที่จะถอนตนออกจากวังวนแห่งวัฏฏะสงสาร แต่สำหรับครูแก้วนั้น จิตของเธอสงบนิ่ง มีศีลบริสุทธิ์ และความเมตตาที่เปี่ยมล้นทำให้เธอมีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะไปจุติในภพภูมิที่สูงส่งขึ้น ไม่ใช่เพียงมนุษย์ แต่เป็นเทวดาผู้หนึ่ง และในที่สุด แสงสีทองอันเจิดจ้าได้โอบล้อมร่างไร้รูปของครูแก้วทั้งหมด ดวงจิตของเธอรวมเข้ากับพลังงานบริสุทธิ์นั้น ก่อกำเนิดเป็นร่างใหม่ที่เปล่งประกายงดงามยิ่งกว่าเดิม เธอได้ไปเกิดเป็นคนธรรพ์ ผู้บรรเลงเพลงทิพย์บนสวรรค์ชั้นจาตุมาราชิกา ดินแดนที่เต็มไปด้วยเสียงเพลงอันไพเราะ กลิ่นหอมอบอวลของดอกไม้อันเป็นทิพย์ และความสุขสงบชั่วนิรันดร์ เธอได้ถือพิณทิพย์คู่กาย บรรเลงเพลงอันไพเราะเพื่อสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย และขับกล่อมเหลาทวยเทพทั้งหลาย รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของข้า เมื่อเห็นดวงจิตที่ข้าได้นำทางไปถึงฝั่งแห่งบุญ ดวงจิตที่ได้กลับไปสู่รากเหง้าแห่งความงดงามที่ตนได้สร้างไว้ เรื่องราวของครูแก้วนี้เป็นเพียงหนึ่งในล้านล้านเรื่องที่ข้าได้พบเจอมา ตลอดระยะเวลา 200,000 กว่าปีที่ผ่านมา มันตอกย้ำให้ข้าตระหนักอยู่เสมอว่า ความดีงามที่กระทำด้วยใจบริสุทธิ์นั้นไม่เคยสูญเปล่า แม้จะเป็นสิ่งเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม หากเรื่องราวนี้ทำให้ท่านฉุกคิดถึงความหมายของชีวิต การกระทำและผลกรรมที่จะติดตามไปในทุกภพชาติ อย่าลืมกดติดตามช่อง ตายแล้วไป เพราะวันหนึ่งข้าอาจจะต้องไปพบท่านเช่นกัน ไม่ว่าจะในรูปลักษณ์ใดก็ตาม เพื่อนำทางดวงจิตของท่านสู่ภพภูมิที่กรรมได้กำหนดไว้